ความขัดแย้งในองค์กร ความหมาย ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นโดยมีคู่กรณีความขัดแย้งเป็นบุคคลหรือกลุ่มย่อยๆที่มีอยู่ในองค์กร ความขัดแย้งประเภทนี้เกิดขึ้นเมื่อบุคคล กลุ่ม และแผนกในองค์กรมองเห็นว่าวิธีการปฏิบัติงาน กฎระเบียบในการทำงาน หรือนโยบายของบริษัทไม่สามารถเอื้ออำนวยต่อความต้องการของแต่ละฝ่ายได้ และการกระจายงานที่ไม่ได้มาตรฐาน สาเหตุของความขัดแย้งในองค์กร 1. การสื่อสารที่ไม่มีประสิทธิภาพ การที่แผนกหรือพนักงานสื่อสารกันอย่างไม่มีประสิทธิภาพ อาจสร้างความเข้าใจผิดและนำมาซึ่งการเป็นศัตรูกันได้ ทั้งนี้ความขัดแย้งส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นจากสิ่งที่ถูกเก็บไว้ข้างในมากกว่าสิ่งที่แสดงออกมา 2. การเลือกปฏิบัติ ความเท่าเทียมทางรายได้เป็นประเด็นใหญ่ในที่ทำงานที่องค์กรจำนวนมากต่างประสบปัญหาในการรับมือ ซึ่งความล้มเหลวในเรื่องนี้อาจทำให้เกิดการแตกแยกกันได้ รวมถึงเรื่องเพศ ศาสนา และอายุ 3. ลักษณะนิสัยที่ไม่ลงรอยกัน สิ่งที่อาจก่อให้เกิดปัญหาในแง่ของรูปแบบการสื่อสารทางธุรกิจที่แตกต่างกัน รวมถึงขัดขวางการทำงานร่วมกันแบบเป็นขั้นเป็นตอนระหว่างตัวบุคคลกับทีมได้ 4. การแข่งขัน แม้ว่าการแข่งขันในเชิงบวกจะเป็นผลดีต่อการสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงาน แต่การแข่งขันที่มากเกินไป และความทะเยอทะยานจนไม่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ก็อาจทำให้การทำงานเป็นทีมพังลงได้ โดยเฉพาะเรื่องค่าจ้างและโบนัส การบริหารความขัดแย้ง กระบวนการแก้ไขข้อพิพาทที่ยังหาข้อยุติไม่ได้ เพื่อลดผลลัพธ์เชิงลบที่อาจเกิดขึ้น และสร้างโอกาสสำหรับผลลัพธ์เชิงบวกมาแทนที่ ความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ตั้งแต่สองกลุ่มเป็นต้นไป โดยความขัดแย้งในองค์กรเกิดขึ้นได้ทุกที่ ทุกเวลา และเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกหน่วยงานต้องจัดการ
ลักษณะความขัดแย้ง
1. ความขัดแย้งภายในตัวบุคคล เช่น ความรู้สึกรักพี่เสียดายน้อง การตัดสินใจลำบาก 2. ความขัดแย้งระหว่างบุคคล เช่น ความแตกต่างทางความเชื่อ ทัศนคติ บุคลิกภาพ 3. ความขัดแย้งภายในกลุ่ม เช่น การไม่ปฏิบัติตามบรรทัดฐานของกลุ่ม ความไม่สามัคคี 4. ความขัดแย้งระหว่างกลุ่ม เช่น การขัดแย้งทางผลประโยชน์ การชิงดีชิงเด่น 5. ความขัดแย้งภายในองค์กร เช่น การขัดแย้งระหว่างหัวหน้าทีมกับลูกน้อง หรือคนในระดับเดียวกัน 6. ความขัดแย้งระหว่างองค์กร เช่น การเอาชนะทางธุรกิจ การพัฒนาสินค้าและบริการให้เหนือคู่แข่ง มาตรการจัดการความขัดแย้งในองค์กร 1. ตั้งความหวังที่ชัดเจน การสื่อสารภายในองค์กรที่ชัดเจนสามารถหลีกเลี่ยงความขัดแย้งต่างๆได้ ผู้จัดการควรอธิบายสิ่งที่ตนเองต้องการ ทั้งในส่วนของวันครบกำหนดส่ง โครงสร้าง และองค์ประกอบอื่นๆที่สำคัญในงานด้วย 2. ปรับโฉมที่ทำงานใหม่ การทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมและที่ทำงานแบบไฮบริดเพื่อเชื่อมต่อและทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ คือส่วนสำคัญของการจัดการทำงานที่มีประสิทธิภาพ 3. นโยบายที่เปิดกว้าง การรับมือกับปัญหาต่างๆล่วงหน้ามีความสำคัญ มีผลวิจัยออกมาว่า คนส่วนใหญ่ต้องการที่จะทำงานกับเจ้านายที่ให้ความสำคัญกับการสื่อสารแบบเปิดกว้าง มากกว่าเจ้านายที่เสนอสวัสดิการอย่างอาหารฟรี 4. หาข้อไกล่เกลี่ยระหว่างพนักงานด้วยกัน การไกล่เกลี่ยจำเป็นต้องมีการสรรหาบุคคลที่ 3 ที่เป็นกลาง และได้รับความไว้วางใจจากทุกฝ่าย โดยมีเป้าหมายในการเจรจาหาทางออกที่ทุกฝ่ายพึงพอใจ
ตัวอย่างความขัดแย้งในองค์กร ประท้วงเดือด พนักงานนับพันรวมตัวขับไล่ผู้บริหารใหม่ ออกกฎไม่เหมาะสม
ผู้บริหารเป็นคนพม่าค่ะ
อ่าฮะแล้ว
แล้วเขาแบบว่าแม้แต่เข้าห้องน้ำก็จับเวลา แล้วเขาประมาณแบบว่าเทงานออกแล้วก็เตะ เตะใส่พนักงานว่าเอองานอย่างเงี้ยกูไม่เอากูไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือ
ของใช้ก็แบบว่าไม่ให้มีอะไรเลย
ของใช้ก็เช็คชู่ก็ไม่ให้เราพก ไม่ให้เราติดตัว แล้วก็น้ำก็ให้เราเก็บไว้อีกที่หนึ่งกระโปรงกระเป๋าอะไรก็ไม่ให้พกไม่ให้ขึ้นไม่ให้อะไรเลย
อืม ซึ่งเราเหล่านี้มันเป็นของส่วนตัวเราใช่ไหม
ใช่ให้
ค่ะ มันกดดันเกินไปค่ะ
อืมยืนคุยอยู่ไหมพี่ นะ
ส่วนหนึ่งออกมาประท้วงแต่อีกสามส่วนก็ทำงาน
อ่า
จากเหตุการณ์ดังกล่าว เปรียบเหมือนกับแนวคิดของแคปโลที่เชื่อว่าฝ่ายที่เข้มแข็งกว่าจะรวมตัวกันต่อสู้กับฝ่ายที่เข้มแข็งกว่าเพื่อให้ได้ผลประโยชน์บางอย่าง วิธีการแก้ไขความขัดแย้งตามแนวคิดของจอห์นสัน เปรียบเหมือนกับฉลาม ธรรมชาติของฉลามเป็นสัตว์ที่ดุร้าย พละกำลังมาก กินทุกอย่างที่ขวางหน้า เมื่อต่อสู้ก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะ การบริหารในวิธีนี้จะใช้อำนาจที่เหนือกว่าเข้าบังคับ โดยไม่คำนึงถึงเป้าหมายของผู้อื่น เพราะถือว่าการชนะคือความสำเร็จ ส่วนการพ่ายแพ้นั้นคือความอ่อนแอ เรียกวิธีนี้ว่าการใช้อำนาจ คือเป้าหมายความสำเร็จในการทำงานสำคัญกว่า แต่คนไม่สำคัญ ไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น การแก้ไขความขัดแย้งแบบแพ้ทั้งคู่ เป็นวิธีที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ต้องการได้ทั้งหมด แต่อาจได้มาเป็นบางส่วนเท่านั้น ได้แก่ การประนีประนอม หรือการเจรจาต่อรอง วิธีการนี้บางครั้งอาจต้องใช้คนกลาง หรือบุคคลที่สามเข้ามาไกล่เกลี่ย หรือแม้กระทั่งให้คู่กรณีส่งตัวแทนมาต่อรองกัน เป็นวิธีที่นิยมมากที่สุด จุดอ่อนคือไม่สามารถนำไปสู่การแก้ไขสาเหตุของความขัดแย้งได้อย่างแท้จริง ความขัดแย้งอาจจะยุติเพียงชั่วคราว พนักงานออฟฟิศสุดทน เผยเหตุผลต้องลาออกเพราะหัวหน้าวุฒิภาวะทางอารมณ์ต่ำ
ประเด็นที่หลายคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์ชอบจังเลย
อืม
สาวออฟฟิศ
อ่ะทำไมอ่ะ
พนักงานสาวเขาบอกว่าเขาจะลาออกแล้วไหนๆก็จะลาออกเปิดใจซะเลย
ค่ะ ยังไงอะ
ทำไม
ทำไมถึงต้องลาออกส่งไลน์ไปบอกหัวหน้าเลยว่าที่หนูลาออกนะก็เพราะหัวหน้านั่นแหละเอาดูสิ
เอ้า อย่างนี้เลยเหรอ
เด้งขึ้นมาเลยคุณผู้ชมคะ
เดี๋ยวเป็นไลน์กลุ่มด้วยนะ
ใช่
เออ
คือถูกแชร์กันไปคุณผู้ชมคะเนี่ยแหละไลน์กลุ่มอันนี้แหละข้อความเนี่ยคือทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเกี่ยวกับฝ่ายบุคคลเธอโพสต์ภาพการสนทนาในกลุ่มค่ะก็คือแจ้งให้หัวหน้าทราบว่าหนูจะลาออกแล้วนะ ข้อความแบบนี้คุณผู้ชมคะขออนุญาตแจ้งเหตุผลที่ลาออกค่ะหนูไม่สามารถทำงานร่วมกับหัวหน้าที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ต่ำ
อืม
ไม่ควบคุมอารมณ์ตัวเองแบบนี้เรื่องงานไม่ได้มีปัญหาค่ะแต่ที่รับไม่ได้คือพฤติกรรมและคำพูดของหัวหน้าค่ะ
จากเหตุการณ์ดังกล่าว เปรียบเหมือนกับแนวคิดของแม็กเวเบอร์ ที่เกี่ยวข้องกับอำนาจ ลำดับชั้น หัวหน้า ลูกน้อง หัวหน้ามีอำนาจมากกว่าก็จะออกกฎและสั่งการ และใช้อำนาจกดขี่ลูกน้องต่างๆ นานา วิธีการแก้ไขความขัดแย้งตามแนวคิดของจอห์นสัน เปรียบเหมือนกับฉลาม เป็นสัตว์ดุร้ายและมีกำลังมาก การจัดการความขัดแย้งในสไตล์นี้ คุณมักใช้อำนาจสั่งการเมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้น คุณมองความขัดแย้งเป็นเรื่องของผลแพ้ชนะ และให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง โดยไม่สนว่าคนอื่นจะเป็นอย่างไร ข้อดีคือ คุณสามารถจัดการความขัดแย้งได้อย่างรวดเร็ว จึงเหมาะกับงานที่เน้นเป้าหมายมากกว่าเพื่อนร่วมงาน แต่ข้อเสียคือ คุณจะกลายเป็นคนไม่น่าเคารพ และไม่น่ารักในสายตาคนอื่น การแก้ไขความขัดแย้งแบบชนะแพ้ หมายถึง ต้องมีฝ่ายที่ชนะและฝ่ายที่แพ้ โดยฝ่ายที่ชนะอาจใช้วิธี ใช้กำลังหรือบังคับ โดยฝ่ายชนะมีอำนาจเหนือกว่า การใช้ข้อได้เปรียบทางฐานะของการมีอำนาจบังคับบัญชา ด้วยการสั่งให้ทำ ออกกฎระเบียบมาบังคับ วิธีนี้อาจนำไปสู่การคิดแก้แค้น ทำให้สถานการณ์สงบลง เป็นวิธีที่ทำให้ความขัดแย้งสงบลงชั่วคราว โดยการขอร้อง วิธีนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ลดข้อขัดแย้งด้วยการหลีกเลี่ยง คือถอยหนี เฉยเมย หรือไม่รับรู้ ทั้งที่รู้ ไม่ยอมเข้าไปแก้ไขปัญหา ยืดเวลาไม่ยอมตัดสินใจ วิธีนี้ไม่ก่อให้เกิดการแก้ไขปัญหา